ในหลายปีที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยเป็นเนื้อร้ายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก็มีสถิติที่ยืนยันว่า ในอเมริกาในอังกฤษทุกๆสองคนจะมีโอกาสเป็นโรคเนื้อร้ายหนึ่งคน ความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อระยะหลังเนี่ยก็มีการไปทำการวิจัยติดตามผู้ที่ฉีดวัคซีนในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็พบว่าจำนวนผู้ป่วยเนื้อร้ายก็เพิ่มขึ้น ประเทศไทยเองก็มีชาวไทยที่มีการฉีดวัคซีนนี้จำนวนมากทีเดียว แน่นอนก็ย่อมจะทำให้เกิดความกังวล ในขณะที่ปัจจุบันเนี้ยสังคมไทยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แล้วก็มีสถิติยืนยันว่าถ้าคนเราอายุยิ่งมากขึ้น โอกาสของการเกิดเนื้อร้ายมันก็ยิ่งมากขึ้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราได้ใช้นวัตกรรมมังคุดเสริมฤทธิ์ในการจัดการปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะจัดการเกิดเนื้อร้ายได้อย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัย แล้วเราก็ได้ดูแลผู้ที่มีปัญหาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ ตลอดมา ความสำเร็จในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ทำให้เรามั่นใจว่าเมื่อเราสามารถดูแลผู้ป่วยที่มีอาการหนักๆจนกระทั่งก็หายได้คุณภาพชีวิตปกติได้ เราน่าจะมีความสามารถในการทำให้ประชาชนคนไทยป้องกันโรคร้ายนี้ได้ ไม่ใช่รอให้มันเกิดแล้วถึงมาจัดการทีหลัง มังคุดเสริมฤทธิ์ที่เราใช้ดูแลผู้ป่วยมาตลอดเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการทำให้เกิด Autophagy คือทำให้เซลล์สามารถกลืนกินตัวเอง เซลล์ที่กำลังจะกลายเป็นเนื้อร้ายเนี่ยมันกลืนกินตัวเอง ซึ่งก็ทำให้เป็นการป้องกันไม่ให้เกิด มังคุดเสริมฤทธิ์มีความสามารถในการเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์หรือซ่อมสร้างความยาวของเทโลเมียร์ที่ถูกทำลายไป และถ้าเซลล์มีเทโลเมียร์หดสั้นลงไปมากๆ โอกาสของเกิดเนื้อร้ายก็จะเป็นมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสรุปได้จากตอนนี้ก็คือว่ามังคุดเสริมฤทธิ์ที่ผ่านมาเราสามารถต่อต้านอาการของโรคร้ายได้ด้วยการเพิ่มภูมิคุ้มกัน เรามีความสามารถที่ใช้สารสกัดจากมังคุดเสริมฤทธิ์นี้ทำให้เกิด Autophagy แล้วก็ทำลายเซลล์ที่กำลังจะกลายเป็นเซลล์เนื้อร้าย เราก็ยังได้สามารถซ่อมสร้างเทโลเมียร์เราก็จะป้องกันเนื้อร้ายได้ เราจึงได้มีการพัฒนาสูตรให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สอง เท่า เราก็สามารถใช้จำนวนน้อยใช้ต่อเนื่องทุกวันก็จะสามารถลดปัญหาการเป็นเนื้อร้ายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการที่ไม่มีโรคติดต่อเรื้อรัง ก็ทำให้คุณภาพชีวิตเป็นปกติป้องกันการเกิดเนื้อร้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับ